พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาที่วัดศรีดาราม ตำบลแพงพวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี มาทำบุญครบรอบประจำปีให้คุณพ่อออดหยกคล้อย ซึ่งเสียไปหลายปีแล้ว ก็บรรดาลูกหลานก็จะทำบุญให้ทุกๆปีครับ ชมวิวแม่น้ำกันนะครับ บรรยากาศแม่น้ำแม่กลองนะครับ จุดนี้เป็นอำเภอดำเนิน รอยต่อกับอำเภอเมือง พระอุโบสถก็สวยงามครับ สร้างมาน่าจะประมาณ ห้าสิบ ปีผ่าน บรรยากาศในงานนะครับ เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อย พระมาแล้วครับ
ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
พิธีง่ายๆ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก่อนหน้าโควิด บางปีก็จัดเป็นโต๊ะจีน บางปีก็ทำอาหารเอง
คัจฉามิ
สังฆังสรณัง
แต่ปีนี้โควิดยังไม่ซาดี ก็เลยจัดเป็นอาหารกล่องให้พระคุณเจ้า เป็นเซตนะครับ รูปละหนึ่งชุด ก็มีอาหารคาวหวาน มีดอกไม้ มีปัจจัย
เมรยะมัชฌะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้ชมบรรยากาศการทำบุญ
จาสิกขาป
ชมตามคลิป รับบุญ รับกุศลไปด้วยกันครับ
สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยเกคาเรเทเสเรปายะเปเรปาระเปเทวิวะระเรวิวายะเรโอตาเรกโรเรสาเมสังขาราทุขาเรโอปาทาวะเบกเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิปตาธัมมนิยามตาสาเต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
บรรยากาศตามนี้เลยนะครับ บรรดาลูกหลานก็นั่งฟังพระ ถวายภัตตาหารพระ ถวายดอกไม้ธูปเทียนปัจจัย
ดีๆก็ เก็บนี้ด้วย เรียงใส่ถุงได้แล้วก็เอาผ้าเรียงเรียง
หนึ่งปีก็มีโอกาสได้มารวมตัวกัน
เออเฮ้ยเอาไปไว้
แต่ก็ไม่ครบหรอกครับ บางคนก็ติดธุระ ก็ประมาณสักสิบกว่าคน
เอาหมามาถวายของกัน
ที่มีโอกาสได้มาร่วม
เล็กมาหนึ่งที่ไปด้วยกัน
ทำบุญให้คุณพ่อออดหยกคล้อย
เดี๋ยวอ้อยทำที่หนึ่งที่ที่ดีเนี่ย อาอินทำแทนแม่ไปที่หนึ่ง
บรรยากาศของวัดศรีดาราม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
อากาศโปร่งโล่ง เย็นสบายไม่ร้อนนะครับ ไม่ต้องใช้พัดลม ติดริมแม่น้ำแม่กลอง
ถวายข้าวก่อน
ค่าน้ำครับสร้างกุฏิ ค่าน้ำค่าไฟ รวมอยู่กับหลวงพ่อ อ้าวถวายเลย
อันนี้เดี๋ยวมันเรียงเรียง
ต่อไปเป็นการถวายผ้าไตรบังสุกุล
มาทีนี้ก็มา โอเคแล้วรอตรงนั้นแหละรอให้พาทัดมานั่งมานั่งเออมานั่งอยู่
ต่อไปเป็นการรับพรกรวดน้ำให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ตั้งใจกรวดน้ำรับพร กรวดน้ำอุทิศ
วาริวหาปุราปริปุเรติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติเอติตังปริตังทุมหังคิปะเมวะโยโอยเวตตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปัณณะโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทาริอายุวันโนสุขัง พ
พระคุณเจ้าเตรียมตัวกลับขึ้นกุฏิครับ
ที่เราไปแข็งแรง ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ทุกวัน
สำหรับคลิปนี้จบงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ในการทำบุญให้คุณพ่อออดหยกคล้อย ชมวิววัดศรีดารามนะครับ ริมแม่น้ำสวยงามมาก แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย